สวัสดีครับ ผมเภสัชเอกนะครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีโกงสุขภาพนะครับ เป็นสูตรโกงสุขภาพ ทำตามนี้แล้วเหมือนการ Hack สุขภาพทำให้สุขภาพดีขึ้น แบบง่าย นะครับ อันดับแรกง่ายสุดคือกินคาเฟอีนเม็ดวันละสองร้อยมิลลิกรัมวันละเม็ดนะครับ ก็ช่วย burn ช่วยลดไขมันได้ดี นะครับ ถ้ากินตอนเช้าก็เพิ่มความกระชุ่มกระชวยความ สดชื่นนะครับ ก็ กินได้สำหรับคนที่ไม่แพ้คาเฟอีนนะครับ ถ้าใครแพ้คาเฟอีนก็ใช้สูตรนี้ไม่ได้ นะครับสำหรับอีกคนอีกวิธีหนึ่งที่คนที่ไม่แพ้คาเฟอีนก็คือกินกาแฟดำ วันละ สองถึงสาม แก้ว กาแฟดำคือไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาลนะครับ วันละ สองถึงสาม แก้วนะครับ ก็ช่วยป้องกันโรคหัวใจโรคเบาหวานยืดอายุช่วย burn มีประโยชน์เยอะครับ สรุปการ hack สุขภาพนะครับ การโกงให้สุขภาพดีง่ายๆ ทำอยู่สองข้อคือหนึ่งกินคาเฟอีนเม็ดนะครับ วันละสองร้อยมิลลิกรัม ตกเม็ดละสามบาทกว่าถึงสี่บาทนะครับ แล้วก็ช่วย burn ช่วยอะไรได้ทำให้สดชื่น กาแฟดำก็เหมือนกันนะครับ นอกจากช่วย burn ช่วยทำให้สดชื่นแล้วทำให้สมองตื่นตัวแล้วก็ ทำให้อายุยืนนะครับ แล้วก็เป็นในการป้องกันโรคเบาหวานโรคหัวใจ นะครับ ก็เป็นกาแฟดำนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะช่วย hack สุขภาพได้ง่ายๆ ก็คือกินพริกสดครับ พริกสดที่ไม่มียาฆ่าแมลงนะครับดังนั้นควรจะปลูกพริกไว้อยู่บ้านสักสองสามต้นนะครับ กินวันละเม็ดนะครับ นะครับวันละเม็ดก็พอ นะครับพริกสดนะครับพริกแห้งไม่ได้ประโยชน์นะครับ ต้องกินพริกสดล้างให้สะอาดก่อน อ่าหรือขั้นต่ำก็กินวันเว้นวันนะครับ ได้ประโยชน์ช่วยทำให้อายุยืนป้องกันโรคได้หลายชนิดนะครับ นะ ถือว่าเป็นอาหารที่ คนไทยเข้าใจผิด คิดว่ากินพริกไม่ดีตรงข้ามนะครับพริกคือยาอายุวัฒนะกินแล้วจะอายุยืนนะครับช่วยป้องกันโรคทางเดินหายใจนะครับ แล้วก็ทำให้อายุขัยเฉลี่ยเพิ่มขึ้น การ hack สุขภาพอีกอันหนึ่งนะครับ ได้ผลทั้งผู้ชายผู้หญิงการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ ครั้งละเก้าสิบนาทีสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งคุณก็ต้องกินโปรตีนกินคาร์โบไฮเดรตให้เพียงพอนะครับ ถึงกล้ามเนื้อถึงจะเพิ่ม ก็เวทเทรนนิ่งนะครับ จะเป็น bodyweight หรือจะใช้เครื่อง free weight เช่นบาร์เบลดัมเบลหรือใช้ machine ในฟิตเนสก็ได้นะครับ ออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งฝึกกล้ามเนื้อสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ครั้งละเก้าสิบนาทีนะครับ ก็จะช่วยให้ มีกล้ามเนื้อเยอะก็ช่วยป้องกันโรคเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็โรคสมองเสื่อมนะครับ แล้วก็ช่วยคุมน้ำหนักลดความอ้วนนะครับ พอลดความอ้วนแล้วมันก็จะ ป้องกันโรคได้อีกเป็นสิบชนิดเลยนะครับ ดังนั้น ควรจะเวทเทรนนิ่งเก้าสิบนาทีสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ขึ้นอยู่ว่าไหวแค่ไหนนะครับ บางคนแข็งแรงมากก็อาจสัปดาห์ละ ห้าหก ครั้งก็ยังพอไหวนะครับ ก็ เก้าสิบ นาทีรวมพักด้วยนิดนึงนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เอาเฉพาะตอนที่เรา weight นะครับ ตอนพักระหว่างเซตตอนพักกินน้ำอะไรก็ก็รวมไปด้วยนะครับ ตกก็คือพยายาม weight training ก็คือออกกำลังกายที่ใช้แรงต้านนะครับ ใช้พวก machine หรือว่าใช้ตัว bodyweight เช่นตัว squat ตัววิดพื้น ตัว plank อะไรพวกนี้ก็คือใช้ bodyweight หรือจะใช้ดัมเบลบาร์เบลออกที่บ้านก็ได้นะครับ หรือใช้พวกยางยืด elastic ก็ช่วยทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ อีกอันนึงนะครับสำหรับเพศชายนะครับ การเพิ่มฮอร์โมนเพศชายก็ให้กินสังกะสีนะครับ พวกหอยนางรมต่างๆ หรืออาหารเสริมที่มีสังกะสีนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายแบบ HIIT นะครับ HIIT ก็คือออกกำลังกายแบบ speed หนักๆนะครับ สัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของหัวใจนะครับหนึ่งนาทีแล้วก็พักหนึ่งนาทีทำไปเรื่อยให้ได้สัก หกถึงเจ็ด รอบนะครับนะครับอ่าผมอาจจะใช้วิธีเต้น footwork หนึ่งนาที แล้วก็พักสัก สี่สิบ สี่สิบห้า วิ พอดีขึ้นแล้วก็เต้น footwork มวยใหม่นะครับหรือจะใช้ battle rope นะครับ ใช้เชือกก็ได้นะครับ เดี๋ยวควรจะศึกษาเรื่อง HIIT นะครับ เพราะว่าทำสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีก็ได้ผลนะครับ ก็ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง ช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศชายนะครับ แล้วก็ช่วย burn ไขมันออกจากร่างกายนะครับ แล้วก็การโกงอีกอันนึงไม่ต้องเสียเงินครับ นอนได้วันละ แปด ชั่วโมงครับ ก็ช่วยทำให้อายุยืนแข็งแรงครับ ป้องกันโรคหลายชนิดนะครับ นะครับ นี่ก็คือสูตรโกงสุขภาพกับเภสัชเอกแบบไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ยกเว้นกินคาเฟอีนกับกาแฟดำนะฮะจะต้องเสียตังค์หน่อย กาแฟดำเอาซื้อมาชงเองก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อกาแฟสดให้มันแพงนะครับ ซื้อมาชงเองก็จะตกแก้วหนึ่งไม่เกินห้าบาทนะครับ แล้วก็รับแสงแดดนะครับ ยามเช้ายามเย็นก็ได้นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อวัน ก็จะช่วยให้ร่างกายได้วิตามินดีนะครับ ช่วยทำให้ป้องกันโรคหลายชนิดนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยต้านทานโรคติดเชื้อต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้อารมณ์ดีนะครับ ช่วยลดภาวะอ้วนลงพุงนะครับ ทั้งเพศชายเพศหญิงนะครับ ดังนั้นอยากจะโกงสุขภาพ Hack สุขภาพนะครับ Hack Health เนี่ย ก็คือมีหนึ่งเล่น weight training นะครับ สร้างกล้ามเนื้อ สองกินคาเฟอีนเม็ดนะครับ ถ้าไม่แพ้นะครับ สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน สามกินกาแฟดำวันละ สองถึงสาม แก้ว เกินกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะเปลือง สามก็คือกินพริกสดนะครับ วันละเม็ดนะครับ สี่ก็คือเพิ่มฮอร์โมนเพศชายด้วยการออกกำลังกายแบบ HIIT นะครับ แล้วก็กินพวกอาหารเสริมสังกะสี อ่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือนอนให้ได้วันละประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ นอนวันละประมาณ แปด ชั่วโมงก็ช่วยทำให้สุขภาพดีนะครับ ไม่เสียตังค์สักบาท แล้วก็ข้อสุดท้ายคือรับแสงแดดนะครับ ยามเช้าหรือยามเย็นวันละ สามสิบ นาทีนะครับ ก็จะช่วยทำให้ได้วิตามินดี ซึ่งไม่ได้แค่ป้องกันกระดูกเสื่อมนะครับ วิตามินดีช่วยต้านทานโรคติดเชื้อต่างๆนะครับ มีประโยชน์มากครับ